สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับมาอยู่ที่ตำบลนางลือนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แม่บุญรอดนะคะ ตาควาย วันนี้ได้มามีแนวคิดว่าช่วยชาวนาลดต้นทุน ก็เลยว่านำท่อแกล้งข้าวกับตัวแหนแดง มาทำให้กับชาวนามาลงทำเอง ตอนนี้สาม สามอาทิตย์แล้วขยายเต็มพื้นที่ใช้ประมาณ ยี่สิบ กิโลต่อไร่ ดูค่ะที่ชาวนาทำแล้วก็มีการปักตัวแกงข้าวในการทำ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมลำพองผู้วง ชาวชาวนาตำบลนางลือหมู่แปดครับ เลี้ยงแหนแดงครั้งแรก
เลี้ยงยากไหมครับ
ก็ เลี้ยงไม่ยากครับ
ไหนขอดูผลงานหนะครับ
แล้วก็ทำแกงข้าว เลี้ยงตอนนี้เพิ่งได้สามอาทิตย์ก็เต็มพื้นนาแล้ว
ปิดหญ้าปิดข้าวโพด
ปิดหญ้าปิดข้าวปนรับรองไม่มีหญ้าขึ้น
เดี๋ยวขอดูใกล้ๆได้ไหมครับ
แหนบเต็มพืช
อันนี้คือหน้าตาแหนแดงนะครับที่ทางทีมงานมาหว่านไว้ ตอนนี้ขยายเต็มนาเลยนะครับเดี๋ยวดูดูกันชัดๆนะครับ
ครับ ขยายเต็มนาเลย
ถ้าใครอยากได้นะครับมาที่นางลือท่าชัยชัยนาทนะครับ แหนแดงที่นี่มีไว้แจก
ฟรีค่ะแจกฟรีค่ะ
ดีค่ะ
แจกฟรีนะครับ ของฟรีๆอย่างนี้ก็มีแบ่งให้กันได้นะครับ นี่นี่ไม่งกไม่หวงนะครับ
แจกฟรี
อยากได้ก็แวะมาครับ
ค่ะ เดี๋ยวแม่บุญรอดไปทำให้
แวะมาชมได้เลย
เออไปทำให้แปลงมา
เอาว่าเดี๋ยวไปทำให้
นะครับ ขอบคุณมากครับผม
เอาตัวนี้ได้ปะ?
พี่ทำ